สวัสดีครับพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะ วันนี้เราก็มารับรางวัลกันนะครับผม การฝึกฝนของ Dolia นะครับผมก็เป็นฮีโร่ตัวใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ได้เล่นมาบ้างนิดหน่อยนะ แล้วก็มีการเก็บไอเทมสะสมมานะครับตามเงื่อนไขกิจกรรมนะ ก็ภารกิจก็มีทั้งล็อกอินประจำวันนะครับผม แล้วก็เข้าร่วมเล่นโหมด 5v5 หรือโหมดจัดอันดับนะครับ แล้วก็เล่นตัวใหม่นะครับ Dolia แล้วก็ชนะ แล้วก็เล่นกับเพื่อนด้วยนะครับผม ส่วนไอเทมที่ผมสะสมมานะครับ ก็จะมีอยู่ 140 ชิ้นนะ สามารถแลกรางวัลได้มากมายนะครับผมก็จะมีหนึ่งในมีโปรไฟล์ด้วยนะ สวยเลย มีลิเลียด้วยอ่ะ เป็นอีโมจิเนาะ อันอื่นก็แลกได้นะครับผมแลกได้จำกัดจำนวนอย่างละ 1 ชิ้นนะครับผม เดี๋ยวเราแลกกันเลยเนาะนี่เหมาเหมานี่เป็นรูปโปรไฟล์นะครับผม อันนี้ใช้ 30 ชิ้นเลยนะ จะพอไหมนะ พออยู่ครับผม แล้วก็รู้สึกจะเป็นเอฟเฟกนะ เอฟเฟกว่ายน้ำนะครับผม เราเหลือ 60 แล้วได้อีก 2 อันนะ อันแรกจะเป็นคาถาไฟหัวใจนะครับสำหรับใช้ค่าเพิ่มความสนิทนะ ผมจะเอาเป็นเอฟเฟกวิ่งแล้วกัน นี่ ocean นะครับ แล้วก็เอฟเฟกวาร์ปนะครับผม เอฟเฟกสังหารผมว่าดูเบาๆไปนิดนึง ก็ประมาณนี้นะ ใครยังไม่ได้รับก็อย่าลืมไปรับนะครับ กิจกรรมหมดวันที่ 3 วันที่ 21 กรกฎานะครับผมก็รีบมารับเลย ดองไปเยอะแหละ แต่ก็ยังขาดนะ ผมขาดอีก 30 อัน ซึ่งสามารถจะนำมาแลกอันนี้ได้ เอฟเฟกสังหารเนาะเสียดายจัง ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ